ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมามีการส่งมอบโบราณวัตถุล้ำค่า ระหว่างสำนักงานสอบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐอเมริกากับกงสุลใหญ่ณลอสแองเจลิสของไทย นะครับปรากฏว่าชิ้นแรกเป็นทับหลัง ปราสาทหนองหงส์นะครับเป็นทับหลัง จำหลักลายพระยมทรงกระบือนะครับขณะที่ทับหลังปราสาทโล้น เป็นทับหลังที่จำหลักลายพระอินทร์เหนือเกียรติมุกนะครับทั้งสองชิ้นทำขึ้นมาจากหินทรายเป็นศิลปะสมัย ลพบุรี สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้นะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นประเด็น ร้อนๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์การต่างประเทศโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด สิบเก้า และสถานการณ์ทั่วโลกที่เกิดขึ้นครับ มาเริ่มต้นที่ผู้นำขององค์การอนามัยโลกนะครับธนาคารโลกนะครับแล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ องค์การอนามัยโลกมีการจับมือเร่งชาติร่ำรวยช่วยกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ประเทศที่ยากจนย้ำ โลกฟื้นตัวไม่ได้ถ้าวิกฤตโควิดยังไม่จบ นะครับ องค์การอนามัยโลกได้มีการประกาศระบบ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ใหม่เป็นลักษณะภาษากรีกนะครับแทนชื่อภาษาประเทศที่เจอไวรัสครั้งแรกซึ่งถูกวิจารณ์ว่าเป็นการตรีตรา บาป นะฮะประทับตราประเทศเหล่านั้นว่าเป็นต้นตอจากการแพร่ระบาดขณะเดียวกันผู้นำของอนามัยโลกอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับธนาคารโลก ดับเบิลยู ที โอ นะครับออกบทความพิเศษเรียกร้องให้บรรดา ผู้นำโลกนะครับ สร้างพันธสัญญาใหม่ในการแจกจ่ายวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างเท่าเทียมมากขึ้นเพื่อยุติวิกฤตไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกขณะนี้ ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันขยับขึ้นพบอุปสงค์ของสหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาและทองคำก็ปรากฏว่าทรงตัว ราคาน้ำมันขยับขึ้นนะครับจากความคาดหมายอุปสงค์พลังงานพุ่งสูง นะครับระหว่างฤดูกาลนะครับขับขี่ใน สหรัฐอเมริกาส่วน Wall Street ปิดในกรอบแคบๆท่ามกลางข้อมูลนะครับที่ผสมผสานขณะที่ทองคำทองคำปรับลด แต่ยังคงทรงตัวอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่โจไบเดน นะครับประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาเดินหน้านะครับเยือนเมือง ทันซานะครับรำลึกเหตุการณ์ม็อบคนขาวยกพวกสังหารหมู่คนผิวดำโจไบเดนนะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากลายเป็นประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่งคนแรกของสหรัฐที่เดินทางเยือนเมืองทันซานะครับโกกลาโฮมา ดินแดนที่คนผิวสีของสหรัฐอเมริกาหลายร้อยคนถูกสังหารหมู่โดยพวกคนผิวขาวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รำลึกถึงมรดกอันเลวร้ายแห่งความรุนแรงทางผิวสีของประเทศ เหตุการณ์นักโทษนะครับการเมืองของเบลารุสแทงแทงคอตัวเองนะครับกลางศาลหลังจากถูกกดดันให้สารภาพผิด นักการเมือง นักโทษการเมืองรายหนึ่งนะของเบลารุสนะครับซึ่งถูกจับกุมระหว่างการประท้วงต่อต้านประธานาธิบดีพยายามแทงคอตัวเองระหว่างการพิจารณาคดีของศาลหลังจากรับแจ้งว่าครอบครัวและเพื่อนของเขาถูกดำเนินคดีด้วยหากเขาไม่ยอมสารภาพผิด นะครับตามรายงานของสื่อมวลชนเหล่านักเคลื่อนไหวและผู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเป็นการต่อต้านใช้หลักของอุดมการณ์เป็นการต่อสู้ องค์การอนามัยโลกนะครับลดระดับตัวกลายพันธุ์อินเดียเหลือเพียงแค่การกลายพันธุ์ย่อยเดี่ยวเท่านั้นนะครับ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับระบุเดลต้าเป็นเพียงการกลายพันธุ์ย่อยเดี่ยวของการกลายพันธุ์โควิด สิบเก้า ซึ่งพบครั้งแรกในอินเดียนะครับตอนนี้ถูกพิจารณาว่าเป็นการกลายพันธุ์ที่น่ากังวลส่วนสายพันธุ์ย่อยอื่นๆอีกสองตัวได้ปรับตัวลดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับในขณะที่เอสตาอิสราเอลชี้วัคซีนของไฟเซอร์นะครับอาจเชื่อมโยงการเรื่องของอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ กระทรวงสาธารณสุขของอิสราเอลนะครับกำลังตรวจสอบความเชื่อมโยงระหว่างการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์กับอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับหลังมีรายงานพบผลข้างเคียงดังกล่าว ในผู้รับวัคซีนบางรายโดยเฉพาะกลุ่มชายอายุน้อยสาธารณสุขของอิสราเอลนะครับได้เปิดเผยการศึกษาซึ่งเชื่อว่าระหว่างเดือนธันวาคมถึงปี สองพันยี่สิบ จนถึงเดือนพฤษภาคม ปีนี้มีรายงานการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับในผู้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนจากจำนวนทั้งหมดกว่า ห้า ล้านคนอย่างไรก็ตามคณะผู้เชี่ยวชาญ สาม ทีมนะครับซึ่งทำการศึกษาเรื่องนี้พบว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจ อักเสบมีอาการไม่รุนแรงใช้เวลารักษาในโรงพยาบาลไม่เกิน สี่ วันฮะก็จะหายเป็นปกติ นะครับในขณะที่เกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นมาเลเซียส่งฝูงบินขับไล่สกัดเครื่องบิน G ของจีนนะฮะสิบหกลำในเกาะของเบอร์เนียว กองทัพมาเลเซียนะครับส่งฝูงบินขับไล่เข้าสกัดเครื่องบินขับไล่ของจีนซึ่งบินตามกันมา สิบหก ลำนอกชายฝั่งทะเลจีนใต้ใกล้ๆกับเกาะเบอร์เนียวนับเป็นเหตุการณ์กระทบกระทั่งที่นานๆจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศแดนสีเหลืองออกมาตำหนิการกระทำของจีนว่าเป็นการคุกคามอธิปไตย เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณนอกชายฝั่งเกาะเบอร์เนียว บริเวณน่านน้ำซึ่งมีการอ้างสิทธิทับซ้อนระหว่างจีนกับมาเลเซีย กองทัพอากาศของมาเลเซียแถลงว่าฝูงเครื่องบิน ลำเลียงของจีนซึ่งเรียงแถวมาในลักษณะของการจัดหมู่บินอย่างยุทธวิธีนะครับมุ่งหน้า มายังเขตน่านฟ้าของมาเลเซียและบินอยู่ห่างชายฝั่งประมาณหกสิบ ไมล์ทางทะเลก็มีการขับไล่กันเกิดขึ้น ในขณะที่หญิงชาวเอเชียนะปรากฏว่าเกิดเหตุถูกต่อยหน้านะฮะแล้วก็สลบคาหมัดในไชน่าทาวน์ที่นิวยอร์ก ชายรายหนึ่งฮะก่อเหตุนะครับชกใบหน้าผู้หญิงชาวเอเชียที่ไม่รู้อีโนอีเน่นะครับเธอจนเธอสลบคาหมัดร่วงลงไปแน่นิ่งบนพื้นเหตุการณ์โจมตี เลือดเย็นดังกล่าวบริเวณนอกร้านอาหารแห่งหนึ่งในไชน่าทาวน์นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับจากการเปิดเผยของตำรวจ นะครับ แหล่งข่าวเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเผยว่าผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมได้ณจุดเกิดเหตุและพาเธอไปยังโรงพยาบาลเพื่อประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นยังไม่มีการตั้งข้อหาผู้ต้องสงสัยรายนี้ แต่อย่างใด ในขณะที่จีนทำการประหารครูนะครับข่มขืนเด็กหญิง เก้า คนนะฮะลวนลามอีก เพียบนานเกือบ ยี่สิบ ปี ครูคนหนึ่งทางภาคกลางของจีนถูกพิพากษาลงโทษประหารชีวิตส่วนอีกคนต้องชดใช้กรรมในคุก สิบเจ็ด ปีหลังมนศาลในมณฑลหูหนานพบว่าพวกเขามีความผิดฐานข่มขืน ลวนลามเด็กหลายต่อหลายคนระหว่างปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับในคดีที่ถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ครูนะครับคนหนึ่งซึ่งแซ่หยางนะครับถูกพบว่ามีความผิดฐานข่มขืนเด็กหญิง เก้า คนในนั้น แปด คนอายุ สิบสี่ ปีนะครับของโรงเรียนประถม ในเมืองอู้ซี่นะครับมณฑลหูหนานส่วนผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งนะครับแซ่มี่นะครับร่วมมือกับหยางรุมโทรมเด็กนักเรียนอายุ สิบสอง ปีรายหนึ่งฮะซึ่งก็ปรากฏว่าศาลก็ประหารชีวิตไปหนึ่งราย ในขณะที่เกิดเหตุไฟไหม้นะครับเรือขนาดใหญ่สุดของกองทัพอิหร่าน ก่อนจะจมลงในอ่าวโอมาน เกิดเหตุเพลิงไหม้ เรือรบข่าวนะครับซึ่งเป็นเรือที่ขนาดใหญ่นะครับที่สุดของกองทัพอิหร่านก่อนที่มันจะอับปาง จมลงกลางทะเลขณะที่ลูกเรือได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย นะครับทางการอิหร่านยังไม่เปิดเผยต้นตออุบัติเหตุครั้งนี้แต่ที่ผ่านมามักมีข้อกล่าวหาเรื่องการโจมตีของเรืออีกฝ่ายระหว่างสองชาติคู่อริอย่าง อิหร่านและก็อิสราเอล อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะได้นำสหรัฐอเมริกาถอนตัวข้อตกลงนะครับควบคุมนิวเคลียร์อิหร่านเมื่อปี สองพันสิบแปด ในเดือนพฤษภาคม ความเคลื่อนไหวสร้างความพอใจต่ออิสราเอลที่ไม่ต้องการให้อิหร่านดำเนินการโครงการนิวเคลียร์ต่อไปได้ในทุกกรณีนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางแต่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นภัยธรรมชาติ ชาวบ้านชาวบ้านผวาหลุมยุบ โผล่กลางไร่เม็กซิโกนะฮะเสี่ยงกลืนบ้านทั้งหลังนะฮะก็เป็น เหตุการณ์ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นสื่อต่างประเทศรายงานหลุมยักษ์ฮะขนาดใหญ่โผล่ใจกลางไร่ในเขตชนบทของเม็กซิโก นะครับโดยหลุมยังคงมีความกว้างขึ้นเรื่อยๆละวันละหลายเมตรและเสี่ยงที่จะกลืนบ้านทั้งหลังไป ครอบครัวของชานเซสนะครับซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินดังกล่าวบอกว่าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมคือวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ยินเสียงเหมือนฟ้าผ่าพอออกมาดูก็พบว่าพื้นดินยุบลงไปเป็นหลุมลึกและห่างออกไปไม่กี่เมตรจากบ้านของพวกเขาซึ่งตั้งอยู่ในเมืองในรัฐปวยบรานะครับหลุมนี้เคยมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามสิบ เมตร และมีน้ำขังอยู่ภายในก่อนที่ดินจะเกิดการทรุดตัวเพิ่มจนทำให้หลุมขยายวงกว้าง หกสิบ เมตรและ แปดสิบ เมตรนะครับในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนครอบครัวของเขายอมรับว่ากลัวต้องสูญเสียบ้านในที่สุด นักวิทยาศาสตร์และหน่วยงานในพื้นที่นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อสันนิษฐานต่างๆเกี่ยวกับหลุมยุบนะครับเช่น รอยเลื่อนทางธรณีวิทยาหรือองค์ประกอบใต้น้ำใต้ดินเป็นต้นสื่อโซเชียลมีเดียได้แชร์คลิปขณะที่ชายกลุ่มเดินเดินเข้าไปเข้าใกล้ๆขอบหลุมก่อนดินจะเกิดการทรุดตัวอย่างรวดเร็วจนคนเหล่านั้นต้องวิ่งหนีอย่างอลหม่าน นอกจากนี้สหรัฐอเมริกาก็มีการส่งคืนทับหลังปราสาทหนองหงเขาโล้นพยมพระอินทร์ที่หายไปกว่า ห้าสิบ ปี นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมามีการส่งมอบโบราณวัตถุล้ำค่า ระหว่างสำนักงานสอบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐอเมริกากับกงสุลใหญ่ณ ลอสแองเจลิสของไทย นะครับปรากฏว่าชิ้นแรกเป็นทับหลัง ปราสาทหนองหงส์นะครับเป็นทับหลัง จำหลักลายพระยมทรงกระบือนะครับขณะที่ทับหลังปราสาทโล้น เป็นทับหลังที่จำหลักลายพระอินทร์เหนือเกียรติมุกนะครับทั้งสองชิ้นทำขึ้นมาจากหินทราย เป็นศิลปะสมัย ลพศิลปะเขมรโบราณในไทยมีอายุ
นะครับบุรี
ราวพุทธศตวรรษนะครับที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับมีหลักฐานภาพถ่ายว่าทับหลังทั้งสองเคยถูกถูกประดิษฐานอยู่ในกรอบประตูปราสาทของปราสาทหนองหงจังหวัดสุ จังหวัดบุรีรัมย์และปราสาทเขาโล้นจังหวัดสระแก้วคาดว่าถูกลักลอบนำออกจากประเทศไทยช่วงปี สองพันห้าร้อยแปด หรือ ห้าสิบหก ปีก่อนซึ่งเป็นช่วงของสงครามเวียดนาม ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมามีการติดตามวัดคืนวัตถุโบราณหลายชิ้นที่หายไปจากประเทศไทย จนกระทั่งเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายประทีปเพ็งกะโกนะฮะอดีตอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่ากรมศิลปากรได้รับแจ้งข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศอย่างไม่เป็นทางการว่ากงสุลใหญ่นคร ลอสแองเจลิสได้รายงานความคืบหน้าการดำเนินการในปัจจุบันซึ่งมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะครับวัตถุโบราณชิ้นแรกได้ดำเนินการได้แก่ทับหลังจากปราสาทเขาโล้นสระแก้วทับหลังจากปราสาท หนองหงจังหวัด บุรีรัมย์นะครับที่จัดแสดงที่นครซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาได้กลับสู่กระบวนการยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาและทางพิพิธภัณฑ์ยอมรับว่าทับหลังทั้งสองรายการเป็นสิทธิของฝ่ายไทยเป็นที่เรียบร้อย นะครับเรื่องดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันได้มีการส่งมอบวัตถุที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์โบราณคดีทางวัฒนธรรมคืนให้แก่รัฐบาลไทย และประชาชนคนไทย นะฮะสถานทูตใหญ่ณนครลอสแองเจลิสได้แสดงความขอบคุณและชื่นชม การทำงานกว่า สาม ปีของหน่วยงานที่สำคัญของฝ่ายสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐอเมริกานะครับและกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาในการสอบสวนรวบรวมข้อมูลต่างๆจนกระทั่ง นะครับสอบสวนอย่างใกล้ชิด กับหน่วยงานของไทยและผู้เชี่ยวชาญโบราณคดีของไทย จนประสบความสำเร็จในที่สุดที่สำคัญนะครับการทำงานของหน่วยงานฝ่ายไทยและสหรัฐอเมริกาเป็นสิ่งที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีและยาวนานของทั้งสองประเทศ นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าก็นำกลับไป เก็บไว้อย่างจุดเดิม ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงหนีไม่พ้นโควิด สิบเก้า นะฮะตอนนี้ก็ชัดเจนมากขึ้นนะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มีความพยายามที่จะให้ประเทศมหาอำนาจนั้นมาช่วยประเทศเล็กๆนะครับและก็ประเทศขนาดกลางนะกระจายวัคซีนให้ได้มากที่สุดเพราะวัคซีนมีส่วนสำคัญมิฉะนั้นโลกจะทำการฟื้นตัวไม่ได้ นะครับนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องของทับหลังนะครับที่มีคนตั้งคำถามกับผมมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆสหรัฐอเมริกามีการคืนทับหลังขึ้นมาถึงสองชุดสองระลอกระลอกแรกมาแล้วนะชุดแรกมาแล้วคราวนี้มาชุดที่สองอีก ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับการปกครองช้างม้าวัวควายแพนด้า นะครับแล้วก็วัตถุโบราณ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมารวมทั้งบรรณาการด้วย นะครับเป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยได้มอบบรรณาการให้กับประเทศไทยด้วยเป็นทรัพย์สินเงินทองในอดีตให้กับฝ่ายกษัตริย์นะครับก็ลักษณะเดียวกันนะในปัจจุบันนี้ สหรัฐอเมริกาก็หลายครั้งใช้วิธีการคืนนะครับทรัพย์สินโบราณของไทยส่งสัญญาณความร่วมมือนะฮะไม่ถือว่าเป็นบรรณาการโดยตรงแต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ผ่านมานะครับจีนก็เคยมอบแพนด้าให้กับประเทศไทยในยุคพลเอกชวลิตยงใจยุทธเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน นะครับไทยก็จะใช้สัญลักษณ์ของช้าง เป็นสัตว์ที่มอบให้กับประเทศต่างๆนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในแต่ละประเทศนั้นๆคราวนี้สหรัฐอเมริกาก็คืนนะครับวัตถุโบราณที่เคยเดินทางออกจากประเทศไทยในสมัย สงครามเวียดนามนะซึ่งมีการลักลอบไปนะครับสัญญาณทางการเมืองนี้เกิดอะไรขึ้นไม่มีของฟรีในโลกใช่หรือเปล่าใช่ไม่มีของฟรีในโลก นะครับมันคือสัญญาณอะไรในประเทศไทยถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้ก็ม็อบกำลังลุมเล้าพลเอกประยุทธ์นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์กำลังถูกจับกุมและดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับและพยายามอ้างอิงสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญมีการบอกว่าสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนนะครับผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์มาโดยตลอดนะสหรัฐอเมริกาไม่ได้ให้การสนับสนุนทางตรง นะครับเป็นเรื่องของการสนับสนุนทางอ้อมที่ผ่านองค์กรที่เรียกว่า เอ็น จี โอ ซึ่งเขาให้การสนับสนุน ผ่าน เอ็น จี โอ ไปทั่วโลกนะครับผ่านสภาคองเกรสนะครับที่เอาเงินสนับสนุนในส่วนของ เอ็น จี โอ เพื่อให้แบ่งแยกประเทศของตัวเองนะครับโดยมีมูลนิธิของจอร์จโซลอสเป็นผู้ประสานงานตรงกลางนะครับในการสนับสนุนเงินดังกล่าวและมีการผ่านงบประมาณไปยังองค์กรเหล่านี้ทั่วโลกหลักนี้เรียกว่าแบ่งแยกและปกครองนะครับหลังการถอยทางยุทธศาสตร์และก็รุกทางยุทธวิธีเปลี่ยนกลยุทธ์จากการล่าอาณานิคมเป็นหลักการแบ่งแยกและปกครองแทน นะครับคราวนี้การคืนนะครับวัตถุโบราณให้กับประเทศไทยถึงสองชุดเป็นสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจน นะครับว่าการส่งสัญญาณครั้งนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกนะครับว่าสหรัฐอเมริกาต้องการสร้างความสัมพันธ์กับไทยทำไม ต้องสร้างความสัมพันธ์กับไทยในระหว่างนี้เพราะสหรัฐอเมริกากำลังมีเป้าหมายในการรุกจีนเป็นสำคัญที่ผ่านมาเขาทำการแบ่งแยกซินเจียงออกจากจีนโดยต่อต้านนะครับฝั่งรัฐบาลจีนที่ทำการกวาดล้างกลุ่มนะครับใน กลุ่มมุสลิม ในซินเจียงนะครับแล้วก็ต่อต้านนะครับกลุ่มที่ ดำเนินการขัดขวางเรื่องการแบ่งแยกประเทศในฮ่องกงและในไต้หวัน นะครับแน่นอนฮะมีการส่งเรือรบเข้ามาใน เอเชียนะครับทะเลจีนใต้ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องมีการใช้เสบียงและที่ผ่านมาก็ไทยเนี่ย ได้มีการสนับสนุนสหรัฐอเมริกาด้วยการฝึกคอบราโกร่วมกันนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็มีเงินสนับสนุนมาอย่างประเทศไทยประมาณ สองถึงสามร้อย บาท ความสัมพันธ์ขออภัย สองถึงสามร้อย ล้านบาทนะครับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสหรัฐอเมริกา นะครับกับไทยนะครับจึงเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องการมอบทับหลังก็เป็นสัญญาณว่าสหรัฐยังคงให้การสนับสนุนไทยเพราะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าจะลุกจีนแล้วจะต้องได้แนวร่วมอย่างอินเดียและแนวร่วมอย่างไทยเป็นสำคัญโดยเฉพาะไทยเป็นศูนย์กลางของเอเชียทำให้มีความจำเป็นอย่างมากทั้งเสบียงอาหารความร่วมมือเป็นสำคัญอิทธิพลของไทยมีมากกว่าประเทศอื่นๆในเอเชียถ้าหากจะต้องการรุกจีนเป็นสำคัญ อย่างไรก็ตามของฟรีไม่มีในโลก ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายหลายคน แยกว่าเรายังไม่ท้อ ไอเราเจอแค่นี้นี่มันไม่เท่าไร
มีคนลำบากกว่าเรา ยังเอาชนะได้ แล้วเราจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร
เรา รู้ดียอมเหนื่อยไปเพื่อใคร พลัง ที่ทุ่มเทให้ยังเหลือเท่าไร
แม้วันนี้ยัง ไม่ได้ดังตั้งใจ แต่เรายังมีลมหายใจอยู่ ไม่ยอม
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธาน ฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้
ไปด้วยกัน ข้ามผ่
ไปด้วยกัน วัน เวลา โอกาสคนต่างกัน แต่ใจ ที่มุ่งมั่น จะพาเราก้าวไป
ต้องกล้าคิดกล้าทำต้องกล้าตัดสินใจ วิกฤตเป็นโอกาสให้ฟื้นสู้ได้
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน